สวัสดีครับ วันนี้พาพี่เปา มาเที่ยวนาครับ นี่ครับทางไปนา
ที่แอบอยู่
พี่เปาอยู่ไหนครับ ตาเอ พี่เปามากับใครครับวันนี้
วุฒิ กับนี่
อ๋
วัน
เขาเรียกว่า
อ
นี้ไหว้ครู
ดอกอะไร ดอกรักใช่ไหมลูก
ดอกรักกี้ครู
อ๋อไหว้ครูเหรอ
ไหว้ครู
ไหว้ครู
อาพาตุจีนมาด้วยเหรอ อ๋อตุจีนเป็นเด็กดีไหมครับ
เด็กดีใส่
อ๋อเด็กดีเหรอครับ โอ้โห
เจ็บได้ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ต้องใส่หูหรอกครับ
ทำไมครับ
นี่โอ้วิวดีไหมครับพี่เปา มาชมนาค่ะ ชมสวนชมนาค่ะ
ไปดูเนี่ย
ไหน
ดูหัว
อยู่ที่หู
นี่ค่ะ เขาหยอกล้อกับป้าเขาครับ นะครับเนี่ยครับ
เอาอยู่ข้าง เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวหล่น
ตอนนี้กำลังเริ่มปลูกข้าวครับ
ไปรีวิวทุ่งนาไหม
อีสานครับปีละครั้งครับ
ไปรีวิวทุ่งนาไหมลูก
นี่ครับ
ไปดูไหม
อ้าว
ในนั้นมีปูไหมไปดูไหม ไปดูไหม รอ
อ้าว พี่เป้า
ไปแล้วครับ
let's go
ไปแล้วเลย
บ๊ายบาย
ไปไหนล่ะ
<laughs>
ไปเดินไปรับตัวถ่ายคลิป
อ๋อนี่ครับ วิวยามเย็นตอน 5:30 จะ 6 โมงครับ นี่ครับน้ำล้นนาครับก็จะไหลออกมา ตามถนนช่วงนี้ฝนตก เยอะ โอ้ครับ โอ้โห โอ้โห มีปูไหมครับพี่เปา
อะไร
เหมือนมีตัวอยู่ข้างใน
ไหน
มีไหม
อยู่ข้างในมันลื่นลูกระวังลื่นเนี่ยมันลื่นเนี่ยนี่ตะไคร่น้ำ
นี่ครับ
ฮะ
ถอยไปอีกได้ไหมครับ ไปอีกออกจากน้ำหน่อยนะครับ
เลาะไปเรื่อยลูกเราก็จะเจออาจจะมีงูด้วย
นี่ครับ
มองดีๆ ไปกลับไปแล้วฟ้าจะบิดตรงแล้ว
ฮะไปแล้วครับพี่เปา <laughs> นี่ค่ะ ความสุขของคุณชายอั่งเปาค่ะ นี่ครับ อ๋อพี่เปามารับเหรอครับ ตุ๊จีนจับดีๆนะเดี๋ยวตุ๊จีนตกรถครับ
ครับ
อ้าว
โอ้ย
นี่ครับฝากกดติดตามเลยครับ
ช่องบิน เปล่าอ้าว อันนี้ไม่ไหนเนี่ย
รถครับรถครับขึ้นรถครับเสียงรถมา ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
อยู่นี่ ปลามันอยู่นี่ไงนี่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 
ไหน เอาไว้นู่นเลย
ก็มานี่ไงเก็บไว้ตรงนี้
โอเค
ระวังยางกัดหูเลย
มาครับมาครับเร็วๆครับขึ้นรถครับเร็วๆอย่าวิ่งออกไปนะ เอามาครับมาครับเร็วๆเร็วๆ ไปแล้วนะครับ
แล้วอีก
ไปขึ้นรถครับตุ๊จีนอยากขึ้นรถแล้วครับ เราต้องไปเที่ยวอีกไกลนะครับ
จีน แล้วพี่ไหนหนูไปแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
หมู
ฝากกดติดตามอะไรครับ
หมู
ขึ้นนะครับจะขึ้นแล้วนะครับ
มาเดี๋ยวไปแล้ว
ป้าเมื่อน้องนี่เสียงว่าง นี่เสียงงู
ไปแล้วนะครับ
รีบขึ้นมันจะเลื้อยมาเข้าขา
นี่ครับ บรรยากาศวันนี้อากาศดีครับฝนไม่ตกครับ
เดี๋ยว ขึ้นมาดิเข้าไปดูขึ้นมาขึ้นรถ
เมื่อกี้น้องเห็นปลา
ไหนก็ขึ้นมาดูได้ไปแล้ว
ไปแล้วครับ เอาฝากกดติดตามช่องอะไรครับ
เมื่อกี้ปลา
ไหนพี่เปา
พี่เปาครับ
มาดูนู่นนู่น
อุ้ยจริงด้วยกี้ปลา
ไหน
น่ะ
น้องตาดี
อุ้ยพี่เปาเห็นปลาเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
พี่เปามาเร็ว
ไหนพี่เปาเห็นปลา
ไปใจเอาไปใส่เต้าไว้เคลียร์มันออกมาเดี๋ยวป้าเจอกระป๋องเดี๋ยวป้าไปเอาให้
อุ้ยปลาเข็ง ปลาเข็ง
ไหน
นี่ครับพี่เปาอู้ตาดีจังเลยเราจับไม่ได้นะลูกมันจะทิ่ม
ไหน
นี่ไงนี่มาดูพี่เปามาดู
ไหน
เดินมาดูปลาเข็งแต่อย่าจับนะ
นี่คือ
เอาไปปล่อยสระเรา
เข็ง
อุ้ยทำไมน้องตาดีจังเลย
เข็ง
ใครเจอปลายกมือขึ้น โอ้โห
ปลาเข็งมาดู
เข็งเข็งปลาเข็งไม่ใช่ปลาเข็ม
ปลาเข็ง
ปลาเร็วๆมันจะโดดแล้ว
อย่าหยุดนะ
รอพี่เปาก่อนเดี๋ยวพี่เปาจะเอาไปปล่อยลงสระพี่เปานะ
ไปไหนมาเนี่ย
ไปยัง
ยังกำลังจะไปอยู่นี่มา ไปเอาน้ำมาจากไหนน่ะ
จากนาไหนอ่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ นี่ครับ
จับเองอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา ปลาเข็งอันนี้ มันจะกัด โอ้โหเอามาโชว์เพื่อนๆหน่อยสิครับ
นี่ไง
ไหนครับ
มันจะดีดไงน้องจะกลัวมัน
ไหน
โอ้ตัวมันเริ่มเลย
โอ้เดี๋ยวเราไปปล่อยสาตะเกียบนะโอเคเอาบ๊ายบายก่อนค่ะเดี๋ยวปิดคลิปก่อนครับ
มันจะไหลลง
บ๊ายบายก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มีไหมมาขึ้นรถเร็ว